สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สอนอ้อมโลก channel และวันนี้สิ่งที่ครูอ้อมจะมารีวิวก็คือตัวนี้เลยนะคะ ก็คือกล่องนั่นเองนะคะ สีขาวเข้ากับห้องมินิมอลนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งห้องแต่ว่าเอากล่องนี้ไว้ก่อน อันนี้ราคาประมาณห้าร้อยยี่สิบนะทุกคนลบค่าส่งค่านู่นส่งฟงส่งฟรีส่วนลดแล้วตกประมาณนี้แหละประมาณห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยยี่สิบประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าชั้นนะทุกคนเดี๋ยวเปิดชั้นให้ดูชั้นที่สามแล้วกันชั้นอื่นรกนะคะ ยังไม่ได้จัดห้องเนี่ยความลึกมันจะประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้เราสามารถใส่อะไรต่างๆที่มันรกอะพวกแบบไดร์เป่าผมที่หนีบผมอะไรแบบเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ห้องเราเนี่ยดูไม่มีอะไรอะค่ะมากที่สุดนะคะครูอ้อมคิดว่าอันเดียวไม่พอก็เลยสั่งมาสองอันเลยทีนี้ถ้าทุกคนดูจากตรงเนี้ยหรือจากในเพจที่เขาเอาขึ้นอะเราจะรู้สึกว่ามันกว้างมากเลยใช่ไหมทุกคนแต่ในความเป็นจริงนะมันมีความด้านกว้างตรงนี้นะคะด้านกว้างด้านนี้นะคะด้านแนวนอนนี้สามสิบแปดเซนนะทุกคนประมาณหนึ่งไม้บรรทัดกับอีกแปดเซนอะฟุตกับอีกแปดเซนแค่นี้เองนะคะคือเห็นจากรูปบางคนอาจจะบอกว่ามันมันเป็นแนวนอนยาวแต่จริงๆมันแค่ประมาณฟุตกับอีกแปดเซนนะคะแล้วก็ด้านลึกอันนี้ก็ประมาณหนึ่งฟุตแหละประมาณสามสิบสองเซนด้านนี้นะ ด้านนี้ประมาณสามสิบสองเซนนะคะแล้วก็ความสูงความสูงประมาณแปดสิบสามเซนติเมตรนั่นเองครูอ้อมจะเอามาประกบคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนซื้อก็ลองดูรีวิวก่อนเพราะว่าเราดูในรูปมันดูยาวออกมาขนาดนี้เลยมันดูเป็นแนวนอนนะทุกคนเข้าใจป่ะมันดูยาวกว่านี้แต่ความจริงความยาวทางนี้ของมันเนี่ยแค่ประมาณ ฟุตกับอีกแปดเซนอะสามสิบแปดเซนด้านนี้แค่ สามสิบสองเซนนะคะแล้วก็ด้านสูงฝั่งนี้ ด้านสูงฝั่งนี้จะ ทั้งหมด แปดสิบสามนะคะ แค่นี้เองส่วนลิ้นชักก็จะใส่ของได้ประมาณนี้แต่ครูอ้อมชอบในความ สีนะคะสีสวยแล้วก็พกพาง่ายต่อง่ายนะคะดูดีแล้วก็ในราคานี้โอเคอะเพราะว่าไปดูตามโฮมโปรหรืออะไรมันจะมีที่ดีแน่นหนากว่านี้แต่ราคาค่ะราคามันจะประมาณพันอัพอะไรเงี้ยอันนี้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่า ดีต่อราคามันอะมันแข็งแรง ทนทานนะคะสามารถเลื่อนได้นี่ อันนี้ครูอ้อมซื้อนะแต่หมายถึงว่าแบบใครอยากซื้อหรือไม่ซื้อก็ลองเอาไปตัดสินใจกันราคาอยู่ประมาณห้าร้อยยี่สิบบาททีนี้มันส่งอะไรบ้างเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกล่องมันจะมาแบบนี้เลยนะทุกคนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าในกล่องลังเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะครูอ้อมก็จะมารีวิวให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะมันจะประกอบด้วย หนึ่งก็คือลิ้นชักใช่ไหมทุกคนลิ้นชักตรงเนี้ยมันก็จะมีห้าอันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะมีในส่วนของล้อ ล้อก็จะมีสี่ล้อเอาไว้เลื่อนได้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ปิดทุกคนจะอยู่ข้างบนตรงเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งอัน อันนี้ที่ปิด
Okay.
แล้วก็เวลาต่อให้มันเป็นกล่องอ่ะบริเวณลิ้นชักมันจะมีที่จับข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ ข้างหน้าลิ้นชัก ก็คืออันนี้ หนึ่งอันก็จะมีกุญแจนะมีอันนี้ทั้งหมดห้า ห้าชิ้นนะคะห้าชิ้น แล้วก็ อันนี้จะเป็นส่วนด้านข้างค่ะทุกคนด้านข้างตรงนี้เนาะ จะมีทั้งหมดสิบชิ้น แล้วก็ด้านหลังด้านหลังด้านหลังฝั่งนี้ ด้านหลังของลิ้นชักด้านหลังจะมีทั้งหมดห้าชิ้นแล้วก็อันนี้จะเป็นไอ้ขั้นกลางอะทุกคนเป็นตัวต่ออยู่ตรงกลาง มีแค่นี้เลยวิธีประกอบก็ง่ายๆ อันนี้มีฐานนะคะแล้วก็ใส่ล้อไปแล้วทั้งหมดสี่ล้อจากนั้นแล้วก็เอาตัวประกบข้างใส่มาอันนี้ค่อนข้างมันไม่ยากค่ะทุกคนมันมีล็อกอยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังเนี่ยเห็นล็อกตรงนี้ปะ เนี่ยมันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมกับล็อกตรงนี้ค่ะ กล้องโฟกัสไหม มันมีล็อกของมันอยู่แล้วก็เราก็แค่ใส่มันให้ตรงล็อก ตอนนี้ก็ได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะทุกคนเริ่มด้วยฐานล้อแล้วก็ประกอบด้านข้างด้านหลังแล้วก็ชั้นบนทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเลย ค่ะทุกคนเมื่อเราได้ลิ้นชักห้าอันอันนี้เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการประกอบตัวลิ้นชักเข้าไปขั้นสุดท้ายแล้วนะคะวิธีการประกอบลิ้นชักก็จะมีอันนี้บวกอันนี้นะคะเราก็หันหน้าด้านนี้ออกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเราเอาด้านด้านที่เหมือนมือจับลงอะทุกคนเนี่ย นะมันจะมีตรงนี้อย่างงงนะคะแล้วก็เขาจะมีไอเนี่ยข้างในเห็นไหม ข้างในมันจะมีอันนี้ สีขาวเปื้อนง่ายมากเลยมันจะมีอันนี้อยู่ใส่อันนี้ให้ตรงกับล็อกของอันเนี้ยเห็นล็อกไหมคะ นี่ เห็นอันนี้ไงเนี่ยเอาไอเหลี่ยมเนี้ยเข้ากับเหลี่ยมนี้แค่นั้นง่ายๆประกบเข้าไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสอนอ้อมโลก channel ด้วยนะคะ ครั้งหน้าครูอ้อมจะรีวิวอะไรอีกตามไปดูกันเลย รู้สึกอยากทาสีห้องแล้วนะคะ ไป ติดตามในคลิปต่อไปด้วยจะมีการปูพื้นด้วยกระเบื้องยาง แล้วก็ทาสีห้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหมสีห้องเดิมเป็นสีออกเขียวๆเก่าๆอะ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมสิ่งที่ครูอ้อมบอกว่าความยาวตรงนี้นะคะ มันไม่ได้ดูยาวมากนะ เนี่ย มันแค่ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดกับอีกแปดเซนนะคะ ตกอยู่ที่สามสิบแปดเซนนั่นเอง ฝั่งนี้หนึ่งฟุตประมาณสามสิบสองเซน แต่สูงอยู่นะคะ สูงแปดสิบสาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสอนอ้อมโลก channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย